เดอะร็อค เคยออกมาพูดอยู่เสมอนะครับ ก่อนที่หนังจะเข้าฉายว่าเขาเกิดมาเพื่อเล่นเป็น Black Adam ซึ่งจากสิ่งที่ The Rock เคยออกมาพูดโม้ๆไว้เยอะๆนะครับ มันคือเรื่องจริงฮะ แต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวภาพยนตร์เรื่อง Black Adam นะครับ ผมมีกิจกรรมจากเกมสุดพิเศษมาฝากคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ Honkai Impact เขาฉลองครบรอบ ห้า ปีของเซิร์ฟเวอร์ ซี ครับ พร้อมกับรางวัลสุดพิเศษมากมายเลยทีเดียวนะครับ เช่นรางวัล Stigma สุดพิเศษ ฉลองครบรอบครับ รางวัลบัตรเสบียงจำนวน สิบ ชิ้นไว้เปิดกาชาฟรี ล็อกอินเข้าสู่ระบบหลังจากอัปเดตเวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง นะครับ เพื่อรับ supply drop จำนวน สิบ ชิ้นฟรีๆครับ เท่านี้ยังไม่พอนะครับ ในเวอร์ชันนี้คุณยังมีโอกาสได้รับ Honkai Impact สาม Art Collection แบบฟรีๆครับ พบกับตัวละครใหม่ของเกม นักดาบหญิงแกร่งหลีซูชางประกาศเป็นนักมวยเลย คุณสามารถที่จะร่วมผจญภัยไปกับตัวละครตัวนี้ได้นะครับ ในกิจกรรม Event Summer ที่มีชื่อว่า Event Midnight Chronicle นะครับ เขาเปิดให้เล่นแล้วนะครับ ไปสัมผัสเรื่องราวของหลีซูชางครับ พร้อมรับของรางวัลสุดพิเศษ โอ้โห แจกกันยับยับเลยครับงานนี้ยังไม่หมดนะครับ อย่าเพิ่งกดเร่งคลิปนะครับ ฟังให้ดีใครที่เป็นแฟนเกม Honkai Impact นะครับ ชุดใหม่นะครับ จะเข้ามาในอัปเดต หกจุดหนึ่ง นี้ด้วยนะครับ มีชุดแฟนซีใหม่มากมายเลยทีเดียว และเขามีงานนี้ด้วยนะครับ คุณผู้ชม Hoyo Fest สองพันยี่สิบสอง ครับ ไปร่วมเข้าชมงานกันได้นะครับ โดยครั้งนี้จะเป็นคาเฟ่ทีม Honkai Impact สาม โดยเฉพาะเลยนะครับ มีทั้งอาหารทีมของคาเฟ่รวมไปถึงสินค้าภายในงาน คาเฟ่ทีม Hoyo Fest จะเปิดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมถึง หก พฤศจิกายนนี้ครับ ไปดาวน์โหลดเกมมาเล่นกันได้นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดเกมนะครับ อยู่ใต้คลิปมีโค้ดแจกด้วยนะจ๊ะ มาแบล็กอดัมฉลอง ห้า ปี เออเฮ้ยนั่นไง <laughs> เคลิ้มเลยไหมล่ะ อ่ะ อย่างที่ผมพูดไปต้นคลิปนะครับว่า The Rock เกิดมาเพื่อเป็น Black Adam จริงๆ ในวันที่มีการประกาศ cast นะครับว่าเขาจะมารับบทเป็น Black Adam ในวันนั้นความรู้สึกผมนะ reaction ผมคือ ผมรู้สึกว่าผมโอเคมาก เพราะผมเคยไปเล่นเกมเอ่อ Injustice God Among Us และได้เห็นตัวละคร Black Adam ที่มาในรูปแบบ skin อ่ะไอ้เฮียตอนนั้นน่ะมันมีความรู้สึกว่ามันคล้าย The Rock นะ แล้วพอเรามาเห็นวันที่ Warner Brothers เนี่ยเขาประกาศว่า The Rock จะรับบทนำในเรื่อง Black Adam เนี่ย ผมเลยรู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เดิมทีตัวละคร Black Adam ที่แสดงโดย The Rock จะไปโผล่ในหนังเรื่อง Shazam ภาคที่ สอง นะครับ ไอ้ภาค Fury of God ใช่ไหมถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ แต่ว่า The Rock เนี่ยเขาต้องการที่จะเอา Black Adam แยกออกมา เพราะเขาคิดว่าโทนของ Black Adam กับ Shazam มันต่างกัน ซึ่งแม่งก็ต่างกันจริงๆ Shazam เนี่ยมันจะออกไปทางสดใส แต่ Black Adam โทนหนังมันจะมีความมืดมน มันจะมีความดิบมากกว่า ถ้าสมมุติว่าหนัง Black Adam ไม่ได้เกิดขึ้น แล้วตัวละครตัวนี้ไปโผล่ใน Shazam Fury of God ที่มันจะฉายปีหน้าเนี่ย ผมว่า The Rock เนี่ยบทไปทางตลกแน่นอน อันดับแรกถ้าคุณจะดูเรื่อง Black Adam เนี่ย ผมอยากให้คุณตัดเรื่องคะแนนในเว็บมะเขือเน่าทิ้งไปก่อนเลย อยากให้คุณเข้าไปดูด้วยตัวเองก่อน อย่าเพิ่งเชื่อคนที่ออกมาพูดหรือออกมาวิจารณ์ นอกจากเชื่อสายตาตัวเอง ซึ่ง Black Adam เนี่ยมันอาจจะไม่ถูกใจนักวิจารณ์ แต่ฝั่งคนดูคุณดูนะครับ คะแนนมันสูงมากๆ องก์ที่ สอง กับองก์ที่ สาม ของหนังเนี่ย มันเหมือนแบทปะทะซูเปอร์แมน การกระจายบทตัวละครอย่างทีม เจ เอส เอ หรือ Justice Society นะครับ ผมมองว่าการกระจายบทตัวละครพวกนี้ยังทำได้ไม่ค่อยดีในมุมมองผมนะ เพราะสุดท้ายเนี่ย มันก็ไปเด่นแค่ด็อกเตอร์เฟตกับฮอกแมน และมันก็ไม่ได้เล่าที่มาที่ไปของตัวละครออกมาได้ดีด้วย มันทำให้คนดูยังไม่ค่อยผูกพันกับกลุ่มทีมตัวนี้นะครับ อ่า เหมือน Justice League และกันที่มารวมตัวกันปั๊บเลย คนที่ไม่ใช่แฟน comic มาดูเขาอาจจะยังไม่อินกับทีมนี้ คุณชอบฉากแอคชั่นที่อลังการงานสร้างเหมือนแซ็กสไนเดอร์ คุณจะชอบ Black Adam ที่เพิ่มดุดันและโคตรเท่มาก ด้วยทัศนะส่วนตัวผมนะ ที่ผมคิดว่า The Rock เขาเหมือนใน comic เหมือนในเกมอยู่แล้วเนี่ย มันเลยทำให้ผมอินกับบทบาทนี้ของ The Rock มาก คือ The Rock ส่วนใหญ่เวลาเขารับแสดงหนังเนี่ย เขาจะเล่นเด่นๆเลยคือบทแอคชั่นไม่ก็บทตลก comedy นะครับ ด้วยความที่เขารับเล่นแต่บทแนวอย่างนี้เยอะๆเยอะๆผมก็เลยมักจะจำภาพเขาว่าไม่ว่าเขาจะไปเรื่องไหน character มันก็คล้ายกันหมดครับ อย่างตอนที่เล่น จี ไอ. Joe เนี่ยมันก็เหมือนตอนเล่น Fast and Furious เลย แต่พอมาเรื่อง Black Adam เนี่ย ผมไม่ได้มีความรู้สึกว่าชายคนนี้คือ The Rock แต่เขาคือ Black Adam จริงๆ สรุปง่ายๆครับกับเรื่อง Black Adam ไปดูเอามัน ดูเอาสนุก ดูเอาฉากแอคชั่นที่โคตรเดือดซัดกันทีหายใจไม่ทั่วท้องเนี่ย โคตรคุ้มครับ ยังกับดู Dragon Ball Live Action นี่ถ้า Black Adam ปล่อยพลังคลื่นเต่าได้เนี่ย กูนึกว่า Dragon Ball แล้วนะ เออลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งมันมีมุกตลกในเรื่องด้วยนะครับ มันเป็นมุกที่แบบว่าทำให้เราพอได้ยิ้มได้ แล้วก็ฉาก post credit scene โอ้โห คุณแม่งแบบ ผมไม่ได้มี moment ไปดูหนัง ดี ซี แล้วคนในโรงกรี๊ดตบมือ แบบนี้นานแล้วนะ ปกติผมไปดูหนังรอบสื่อไปดูมาเวลเวลาเจอตัวละครลึกลับโผล่มา อย่างเช่นอ่ะสไปเดอร์แมน No Way Home อันนี้ spoil ได้เพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว ตอนที่โทบี้หรือแอนดรูโผล่มาคนในโรงกรี๊ดแบล็กอดัมฉาก post credit scene อ่ะผมได้ยินคนในโรงกรี๊ดหรือเฮฮากับตัวละครตัวนั้น ที่โผล่ออกมา ไอ้เหี้ยมันเอ้ยอัดอั้นเอ้ยอยากพูดแต่พูดไม่ได้ เอาเป็นว่าดีมากๆครับนะ ให้คำนี้เลยแล้วกัน
Nice.
มันพีคตรงที่ว่าวันที่ผมไปดูอ่ะ มันไม่ใช่วันรอบสื่อด้วย มันเป็นวันธรรมดากราบเดอะร็อกงามๆเลยครับ ที่ยอมฟังแฟนๆนะครับทำให้ฉาก post credit scene นี้เกิดขึ้นได้ และผมคิดว่าแฟนๆ ดีซีหลายคนนะครับ น่าจะมีความสุขกับฉากนี้ครับ นี่ก็คือรีวิวของ เจ ซี บี
Now I'm in the game, I was on the bench. On the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it was the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again.